ลงทุนน้อยกำไรดี เริ่มต้นแก้วละ ยี่สิบเก้า บาท สนใจทำเลไหนเราสามารถหาพื้นที่ให้ได้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ แบรนด์ Alls Bubble Tea นะคะ เป็นแบรนด์แฟรนไชส์ชานมไข่มุก ตอนนี้เปิดไปแล้ว ห้า สาขาค่ะ แล้วก็รอเปิดอีกหลาย ๆ สาขาเลยค่ะ ลงทุนน้อยกำไรดีค่ะ เริ่มต้นแก้วละ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้น แพ็กเกจเริ่มต้นที่ สามหมื่นเก้าพัน นะคะ จะเป็นแบบยังไม่มีหน้าร้านค่ะ แต่ว่ามีวัตถุดิบอุปกรณ์ให้ครบสำหรับ ห้าร้อย แก้วบวก ๆ ค่ะ และได้ training ฟรี หนึ่ง วันนะคะสำหรับถ้าเกิดเป็น ห้าหมื่นเก้าพัน ถัดไปก็จะมีเคาน์เตอร์แบบนี้เลยนะคะ วัตถุดิบอุปกรณ์ training ครบสำหรับ ห้าร้อย แก้วบวกๆ เช่นกันค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจแฟรนไชส์ชานมไข่มุก Alls Bubble Tea ของเรานะคะ แต่ยังไม่มีทำเล ตอนนี้เรามี partner กับ Big C Mini นะคะ Lotus Express แล้วก็ปั๊มบางจาก ถ้าเกิดว่าใครอยู่บริเวณไหนนะคะ สามารถ add ไลน์มาถามเราได้นะคะว่าสนใจในทำเลไหนที่เราบอกไปที่เป็น partner กับเรานะคะ เราก็จะสามารถหาพื้นที่ให้ได้ด้วยค่ะ หลังจากที่เราใช้บริการกับ ThaiFranchiseCenter นะคะ ตอนนี้ก็คือมีลูกค้านะคะ ติดต่อเข้ามาเยอะมาก ๆ เลยค่ะ เราก็ต้องขอขอบคุณ ThaiFranchiseCenter ด้วยที่ช่วยสนับสนุนเราเนาะ เพราะว่าตอนนี้ลูกค้าที่สนใจแล้วอะค่ะ มีหลายสิบรายเลยค่ะ ที่กำลังรอ process ต่อไปนะคะ ใครอยากลงทุนแล้วไม่รู้ว่าจะลงทุนอะไรนะคะ Alls Bubble Tea นะคะ แฟรนไชส์ชานมไข่มุกขอเป็นคำตอบให้ทุกๆ คนนะคะ ยังไงก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด